ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอภูเรือ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย และองค์กรภาคเอกชน จัดพิธีตักบาตรพระ 500 รูป ณ ถนนหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ จังหวัดเลย โดยมีพ่อค้าแม่ค้าประชาชนชาวภูเรือ และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เข้าร่วมงานตักบาตรด้วยความปลื้มใจ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูศรีธีราภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดเลยเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายประยูร อรัญรุท รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนนางสาวภูมารินทร์ คงเพียรธรรม นายอำเภอภูเรือ ประธานคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอันประณีต พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ส่งมอบข้าวสารอาหารแห้ง และมอบป้ายสมทบกองทุน คนภูเรือ เอื้ออาทรกัน พร้อมกันนี้ประธานในพิธีและคณะเจ้าภาพทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโภชนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับพิธีตักบาตรได้จัดขึ้นเป็นปีที่2แล้ว มีสาธุชนผู้ใจบุญต่างหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ มาร่วมพิธีตักบาตรอย่างเป็นระบบระเบียบ บนถนนหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือ นับเป็นภาพที่งดงาม และสร้างความประทับใจ ให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานตักบาตรในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชน รวมทั้งปลูกฝังกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนในใจของเยาวชนลูกหลานชาวไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ซึ่งวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรม ทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์500 รูปนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอด พระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งมีความปลื้มปิติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ เป็นประเพณีที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นตลอดทุกปีนะครับและถ้ามีโอกาสต่างๆเพราะว่าหนึ่งเราได้มาร่วมกันทำบุญ นะครับในเรื่องของทานศีลภาวนานะครับซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของชาวพุทธของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับได้มาร่วมกันทำบุญนะครับตักบาตรนะครับทุกปีมีการจัดงานแล้วก็นอกจากนั้นเราอยากจะให้เชิญชวนนะครับผู้ศาสนิกชนทุกท่านนะครับได้ร่วมกันในเรื่องของทานศีลภาวนาต่างๆนะครับก็จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเองทำให้ชีวิตของเราเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับ
งานทำบุญตักบาตรพระ500 รูปในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอภูเรือทุกภาคส่วนนะคะ ร่วมกับคณะสงฆ์ของอำเภอภูเรือ และก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือค่ะ ที่ได้จัดบุญใหญ่ ครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกในวันนี้นะคะ เห็นบรรยากาศในการที่พี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะ ก็มีความปลื้มปิตินะคะ แล้วโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานตรงนี้นะคะ ก็สรุปว่าภาพรวมของงานนะคะ เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ เป็นความร่วมแรงร่วมใจตรงนี้ เป็นความสามัคคีนะคะ แล้วก็เป็นการมีส่วนร่วมทั้งคณะสงฆ์แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ